สบายดีทุกคน สบายดีเด้อมันก็ มาพบกับ น้องเกสาวผู้ไทยนะทุกคนเนาะ มาพบกันมันนี้อยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่ทุกคน กำลังสิไปไล่โง่นะทุกคนเนาะโง่เฮโง่น้อยตัวหนึ่ง เฮนะอีพอไปหาก้อนละ ไล่มาบ่ได้แบบนี้นะ เพราะว่าโง่แบบบ่ค่อยได้บ่ายไปเลยนะทุกคนก็เลยได้เอาฝูงโง่นี่ไปเอาโง่ก็ สิบสิบสองตัวทุกคนโห เมยทุกคนหน้าแร่หน้าดำหมดนะ ไปเอากะหลายหลักเติบทุกคนเลย เป็น ประมาณหกเจ็ดลักคนละอย่างอยู่ทงนี่นะ ข้ามทงข้ามโฮยไปนะทุกคนเนาะหันบอกว่าอีหันบอกว่าอีหกเจ็ดลัก ไปกลับกระซิบกว่าลักยางไปนี่เนาะ โง่มันเฮได้หลายมือเลยทุกคนอีพอไปหาหินแล้วมาบ่ได้ก็เลยจำเป็นต้องเป็นอย่างนี้แหละเอาไปเบิดฝูงเลย เอาไปแต่แม่มันตัวเดียวมันก็บ่ได้ทุกคน แม่มันก็แลน แลนลัดทั้งซ้ายทั้งขวาก็บ่ได้แลนหาหมู่คือเก่าเนาะ มอยทุกคนเลย โง่น่ะหักก็ได้ไหมแล้วมันแข็งเป้ทุกคน มาลัดกับ ไรกับอีแม่สองคนแล้วอีพออยู่คุณมันสมทบกันหมดก็พอดีเป็นสาม ลมก็แห้งทุกคนเคยยาคำแล้วตอนนี้ก็ หากจะเห็นน้องทรงยาคำยาคำนี่ทุกคน ทุกคนเอ้ยโง่เฮ เอาฝูงมันไปเอา ห้อยห้อยห้อย ห้อยห้อย ห้อยห้อย ห้อยห้อยห้อย ห้อยห้อยห้อย นี่ทุกคน ไม่แซ่อะไรโง่ อีแม่จูงไปก่อนเนาะ เมยก็เมยทุกคนเลย แล้วลาดซ้ายลาดขวาว่างหนึ่งนี่นะ หุยหุยหุย ยังไปยังขากราบมันขาปีทุกคนเอ้ยตัวนั้นนะ ที่แล้วมันเป็นเนื้อเลิกไปแล้วก็โชคดีที่ว่าไม่ยังบ่ตายนะ หามาแล้วโหยหนึ่งนะทุกคน ยังโหยที่สองทางนั้น เลยเด้ โหยโหย แล้วลาดซ้ายลาดขวาทุกคน เจ็บท้องเนาะ นี่ โหก็ฟูฟูปะนี่ เมยแห้ง ผู้สาวเลี้ยงงูผู้สาวรักงู ห้อยห้อยห้อย ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงสามสิบสามทุกคนเอ้ยยังบ่หอดอยู่ งูลงไปกินน้ำหากระหึ่นมาอีก ห้ามโหยละโหยห้ามโหยพุ่งอีเนาะ โหยกะ กองก็ยังโมโหแล้วพอตะเวนจะตกดินทุกคน อย่าไปซะอีกงูอันนี้ก็ โอ้ย หุยหุยหุย ทุกคนโอ้ย โง่ลงหลุมอีกแล้ว นี่นี่โอ้ เงยเลย ตอนนี้มาหอดแล้วทุกคน เห็นอีพอละ มือเลยทุกคนเอ้ยโปวดกันแล้วนี่ ไปเอางูน้อยผู้ผัดงูอีสองตัวผัดแยกมุงอีละ หุยหุย ยี่ห้อแล้วบ่พอ ยี่ห้อแล้ว โอ้โหเว้ยทุกคน ยังบ่หอดงูน้อย ไม่เมยเลยนะ งูแตะฝูง หาทางทุกคน ที่โง่กับพาไปสิเลยเป็นจัก ยี่ห้อแล้วบ่พอ เอาเฟิงข้างหน้านี่บ่ นี่ธงเธอบ้านของเดินคือทุกคน อันนี้น่าใช่บ้านของเดินบ่นี้ นี่ทุกคนตัวนี้แล้วนี่ เฮนะ ไรเฮาหมูแล้วเนาะ เจ็บขาอยู่แค่แยกแค่แยกอย่างนี้นะ ไปไปหุยหุยหุยโง่สองตัวอีแต่ แต่มือ หุยหุย รถจักรเลยพอ รถจักรเลยแล้วจะมาเอาบ่
มาหอดนะ
ฮะ เออรถจักรนั่นนะ
โอ้นั่นแหละตาม
มากระแจนะ
ไล่ก็ว่ามัน
เดี๋ยวทุกคนโง่โง่ที่ว่าเฮสองตัวนะ มันมาหาหมูมันแล้วเนาะ
ไปลัดโง่นะ
เนี่ย เออ ว่ามันเฮมันก็ฮู้จักกันเนาะทุกคน โอ้ยโอ้ อะไรเมื่อเหินต่อก็ เนี่ยทุกคนเอ้ยอะไรงูแตะหันแตะนี่ ทุกคนน้องเกดสิขับรถตามก้นมือ เห็นแล้ว อีพอขับรถมาหาแต่วันนี้อีพออีเมลละสิไลมือแล้วทุกคนเกดขับรถตามก้นเอา นี่ก็หากสิมาไล่ไอ้หงไก่ป่านนี้ทุกคนเอ้ยคือกะ ซึกว่า กะยะเติมนึงแลนหันแลนนี่ทุกคน เออเป็น กำลังเจอน้องได้ทุกคนเอ้ยมาวันนี้ มีหอดจะเธออะไรงูนะ ที่ขับรถตามมาเนาะน้องเกด โอ้ รถก็อยู่ไปเถียงฝั่งพุ่น โอ้เถียงน้อยๆอยู่ทุกคนในกล้องมันอาจจะเห็นเนาะ ใครแน่แต่มันมีคำนะมัน เห็นหมูมันเมิดแล้วทุกคนเลย เอาโคมมา คนละโหอีแม่คนนึงอีพ่อคนนึงแล้วค่อยโหนึง มันบ้านติดบ้านเลยทุกคนใกล้บ้านติดบ้านละ เบิ่งจังโมงเลยตอนนี้ พอดี ห้าโมงหกโมงทุกคน หกโมงเนาะยังมาในห้าม โวยเลยหอดบันอีพอหอดบันอีพอจอดรถแล้ว ทำไมมันมืดจังเลย ยาน ขับรถนำก้นกันเมื่อนะทุกคน ตอนนี้มาหอดเธอแล้วทุกคนขับรถมาอะไรงูมาอีเมลมาหลังก็หอดเธอแล้วทุกคน ก็ถือว่า หางูนี่ก็พอดีเอามาก็ได้แต่ก็ยากอยู่นะทุกคนเนาะ